วันที่15เมษายนพุทธศักราช2566เวลา18นาฬิกา15นาทีตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกาซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย11ชั่วโมงศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศีสว่างขวัตวรคัตยยาราชนารีพระชจ้าทาพระวโรกาสให้ในานีแสงรัฐเอเอกคราชทูตนกรุงวชิงตันและนายสุริยาชินดาวง์ เอกอักครราชทูตผู้แทนทาวนไทยประจำสหประชาชาติณนนครนอิยวยอร์กถวายเลี้ยงพระกยาหารคัมณพัฒคารสุมะเนึ่งในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการและทรงหาหรือความร่วมมือกับสถาบันชั้นนำของสหรัฐอเมริกาเพื่อส่งนำความรู้ทางวิชาการมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและประเทศชาติโอกาสนี้ในทานีแสงรัฐ เอกอัคราชทูตนก,กรุงวาชิงตันขอพระราชทานพระอนุญาตถวายพระพรชัยมงคลให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปวันที่16เมษายนพุทธศักราช2566เวลา12นาฬิกาศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศีสว่างขวัตวราาัชยาราชนาวีเสด็จประทับระยนอ์พระที่นั่ง ออกจากโรงแรมที่ประทับเดอะเซนต์ริจิตนิวยอร์กไปยังเมืองบอสตันรัฐเมสซาชูเซตสหรัฐอเมริกาโดยมีนายสุริยาจินดาวงศเอกอัคราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสาหาประชาชาตินนครนิวยอร์กนายวาทยุทธวิจารไกรกิจอัคราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสาหาประชาชาตินาน,านครนิวยอร์กและภริยา พร้อมด้วยข้าราชการคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาตินานครนิ York, วย์กเฝ้าส่งเสด็จโดยเส้นทางเสด็จจากนาครนิวย์กไปยังเมืองบอสตันระยะทาง346กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางประมาณ4ชั่วโมง ซึ่งเส้นทางเสด็จมีทิวทัศน์ที่สวยงามกำลังเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิมีอากาศเย็นสบายในยามเช้าและอบอุ่นในช่วงกลางวันสำหรับการเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งครั้งนี้เพื่อทอพระเนตรทัศนียภาพสองข้างทางที่มีการเติบโตไปพร้อมกับการรักษาพื้นที่ป่าไม้หนึ่งแนวทางการสร้างสมดุลเมืองสีเขียว ของสหรัฐอเมริกาเพื่อทรงนำมาประยุกต์ใช้ในชุมชนเมืองของประเทศไทยเวลา16นาฬิกา25นาทีศาสตราจารย์ดร็รสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระสีสว่างขวัตวรัคติยาราชนารีสเสด็จถึงโรงแรมที่ประทับบอสตันฮาร์เบอร์เมืองบอสตันรับเมสายสุเสษนาทีนั้นนายฟาบิโอจินดากงสุนใหญ่น,นครนิยวยอร์กและภริยา นางสาวจุรีพ์อิสลางกูณณอยุธยาอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงวชิงตันนายโจเซฟมิลาโนและภริยาเฝ้ารับเสด็จ ในการเสด็จเยือนบอสตันรัฐเมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ศาสตราจารย์ดร ok สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระสีสว่างควัตวรัติยาราชนารีจะทรงงานวิชาการด้านการพัฒนายาร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากหลายสาขาจากสถาบันเทคโนโลยีเมสซาชูเซตส์มหาวิทยาลัยทราฟและผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยพัฒนายาและผลิตตลอดจนการขึ้นทะเบียนยา เพื่อนำออกสู่การใช้ในผู้ป่วยทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชนของสหรัฐอเมริกาและท่อพระเนตรงานด้านสตวแพทย์ณมหาวิทยาลัยทราฟเมืองบอสตันรัฐเมสซาชูเซตทั้งนี้ด้วยศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระสีสว่างควัตวรัคติยาราชนารีส่งมุ่งหวังให้สถาบันวิจัยจุลาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุลาภร์สร้างผู้นำทางวิทยาศาสตร์ ที่มีคุณภาพสูงและมีทักษะการวิจัยที่สามารถนำไปใช้หรือประยุกต์ใช้ได้ในการทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการเร่งด่วนของประเทศโดยได้จัดทำหลักสูตรนานาชาติการเรียนการสอนแนวระดับปริญญาโทและปริญญาเอกร่วมมือกับคณาจารย์ สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ MIT ซึ่งนักศึกษาของสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภร์มีโอกาสได้รับทุนการศึกษาทำการวิจัยที่ MIT ทำให้มีประสบการณ์การวิจัยในระดับนานาชาติน่าเป็นพระกรุณาทิคุณต่อวงการศึกษาวิทยาศาสตร์ของไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองบอสตันรัฐเมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา